SPORTNEWS654 ฟันธงนะวิเคราะห์ฟุตบอลเดนมาร์ก ซูเปอร์ลีกคู่ระหว่าง AGF อาร์ฮุสนะพบกับมิดทิลแลนด์นะคู่นี้คิกออฟกันในเวลา 23 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะเรทราคามามิดทิลแลนด์นะเป็นต่อที่ปอครับฟันธงโนสกอร์นะว่าเชียร์บอลต่อได้จะด้วยผลประกาศใดไปฟังทัศนะกัน AGF อาร์ฮุสนะทีมอันดับ 5 ในซีซั่นก่อนผลงานอุ่นเครื่องทำได้ดีนะแต่เกมนัดเปิดซีซั่นทีมยังมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บสะสมอยู่หลายรายนะคาดว่าทีมวางระบบ 3-5-2 เลียวโปลวอลเซตนะผู้รักษาประตูที่ซื้อมาจากแบล็กเบิร์นด้วยค่าตัว 1 ล้านยูโรเนี่ยลงเฝ้าเสาแนวรับนำมาโดยเฟรดริกเบเยอร์ทิงเกอร์นะครับแดนกลางมีโทเบสเบกนะแมตต์เอมิลแมเซนนะปั้นเกมตรงกลางสนับสนุนมิคาเอลเนวิลแอนเดอร์สันนะครับกับแพทริกมอร์เทนเซนเสือเฒ่าวัย 35 ปีจับคู่ลาดตะข่ายนะครับฝั่งมิดทิลแลนด์นะครับแชมป์เก่าผลงานปรีซีซั่นเนี่ยไม่ดีนักนะครับแต่ทีมก็ยังมีการขยับเสริมตัวค่อนข้างจะเยอะในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะโดยที่ทีมประเดิมนัดแรกในซีซั่นใหม่ด้วยระบบ 4-4-2 นะแมตต์เบคโซเรนเซนนะแนวรับกัปตันทีมบัญชาการเกมรับมีโอลิเวอร์โซเรนเซนนะครับกองกลางวัย 22 ปีกับดานิเอลกาซิโยนะครับกองกลาง ดีกรีทีมชาติชุดเล็กเอกวาดอร์นะครับที่เพิ่งย้ายมาจากชัคตาโดเนตเนี่ยลงปั้นเกมรุกสนับสนุนอดัมบุกซ่านะกองหน้าดีกรีทีมชาติโปแลนด์ชุดปัจจุบันเนี่ยที่ย้ายมาจากลองในค่าตัว 4 ล้านยูโรนำเกมรุกโดยชื่อชั้นผู้เล่นเนี่ยฝั่งทีมเยือนดูดีกว่านะแม้ว่าจะเป็นเกมแรกที่อะไรอะไรก็อาจจะดึงดูไม่ลงตัวนักนะทว่าด้วยคุณภาพเชื่อว่ามิดทิลแลนด์นะจะประเดิมด้วย 3 แต้มแน่นอนครับฟันธงสกอร์นะว่าคู่นี้มิดทิลแลนด์นะจะเบียดเอาชนะ AGF อาร์ฮุสนะครับ2-1 รัฐทีเด็ดเพิ่มสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ